ตะลุยกิน 3 วัน 3 คืนมัดรวมกว่า 30 ร้านทั้งร้านเล็กร้านใหญ่เดินทุกโซน งานทิ้งกระจาดศาลเจ้าพ่อหลักเมือง Suphanburi 9-21 กันยา 68 งานนี้มีฟรีคอนเสิร์ตศิลปินดังสวนสนุกชุดใหญ่และของกินเพียบปาตามเรารัก Suphanburi มากันเลย เริ่มจากหน้ามังกรเต็นท์ขาวซอยที่ติดกับเวทีเขามีร้านนินจาแพนเค้กนะเป็นแพนเค้กรูปการ์ตูนและเขียนตัวหนังสือได้แบบนี้อันละ 20 แป้งหอมๆหวานนิดๆนะมีท็อปปิ้งนมข้นและน้ำผึ้งราดให้ได้ฟรีด้วย เดินมาที่ซอยหลักของงานนะร้านดังร้านเด็ดเพียบใครถามหาเค้กไก่หยองแม่แอมปังเวอร์เขาเอามาให้แล้วนะนี่หยิบจากกล่องขึ้นมานะแป้งนุ่มมากมีความหวานๆเค็มๆกล่องละ150คิงอะโวคาโดก็มาจ้าอะโวคาโดปั่นนมสดของเขาโนโนนวลๆเนียนๆแก้วละ60นะเจ้าดีเจ้าเดิมมากินกันได้เลยไข่หมึกย่างใบตองย่างมาหอมๆเคี้ยวสนุกหนึบหนับเลยไม้ละ10น้ำจิ้มผสม2สีคือดีมากกินข้าวแล้วกินหวานต่อกับไอติม soft serve สไตล์ญี่ปุ่นกับร้านทีซองเนี่ยดอกไม้ฮอกไกโดคนละ69นะชอบทั้งหน้าตาและรสชาติเลยรสอื่นๆก็มีอย่างชาเขียวและ charcoal พี่บอสราชาปลาหมึกก็เอาของใหม่มาเปิดตัวที่งานนี้เป็นหมึกกรอบมีทั้ง3รสแล้วก็ชีสกล่องละ69นะรสเข้มข้นกรอบเพลินเกินห้ามใจใกล้ๆกันกะละแมแม่เกดก็มานะเอาหม้อแกงขายดีมาด้วยดิรดีห่อหมกทะเลย่างหน้าแน่นๆเครื่องแกงทำถึงหน้ากลางคือมาเป็นตัวๆแบบนี้เลยสั่งเป็นห่อหรือเอาไปโปะข้าวพร้อมกินก็มีขนมตาลแม่จำปีรอบนี้เอาขนมใบเตยน้ำตาลสดมาให้ลองนุ่มฟูเด้งหอมใบเตยคละกับขนมตาลได้ถุงเล็ก35ถุงใหญ่50ลูกชิ้นปั้นสดในหนวดคนมุงเต็มร้านนะทำสดใหม่ร้อนๆมีทั้งต้มและย่างย่างเนี่ยไม้ละ10กินกับน้ำจิ้มบัดซบคือรสเด็ดส่วนใครชอบชามาร้านนี้ได้เลยสอชาชีสจัดเต็มด้วยชาไทยวิปชีสขูดแก้วเนี้ย70นะเข้มข้นทั้งชาทั้งชีสไปเลยอยากกินอาหารแบบโต๊ะจีนในราคาเบาๆก็กระเพาะปลาแม่สุนีเลยกระเพาะปลาแท้ชิ้นใหญ่เต็มคำรสกลมกล่อมแบบธรรมดาถ้วยละ60นิตยากุ้งแช่น้ำปลาป้ายขาวเขียวของสดสะอาดน้ำจิ้มรสแซ่บจากมะนาวสดเปรี้ยวเผ็ดจี๊ดจ๊าดกุ้งก็ดีแซลมอนก็เลิศเค้กไข่ไต้หวันชิ้นใหญ่ไซส์เบิ่มนะก็ละ50นุ่มเด้งดึงไม่ฝืดคอส่วนตัวชอบรสช็อกโกแลตเดินร้อนๆจัดนมสดปั่นวิปปิ้งครีม by ปั่นปากเปรอะกันจ้าใส่แก้วเพิ่มวิป30แต่ถ้าเอาให้สะใจไซส์ถังใหญ่99ไปเลยสะใจมากลาซานญ่าอบชีสและสปาเกตตี้ร้านนี้มีให้เลือกเป็น10อย่างมีทั้งแบบเป็นครีมครีมหรือจะเป็นแบบไทยๆพริกเผาขี้เมากล่องละ60ยกเว้นลาซานญ่าเนื้อ70ได้กลิ่นหอมๆเดินไปดูเจอเป็น1กุ้งอบวุ้นเส้นทำสดใหม่กล่องต่อกล่องเริ่มต้น70ถ้ากุ้งใหญ่กล่องละ100วุ้นเส้นเขาเหนียวนุ่มไม่อืดไม่เละน้ำจิ้มก็แซ่บกินคู่กันแล้วฟินไปกันต่อที่อาหมงทะเลดองป้ายสีม่วงทะเลดองตักละ29นะหรือเป็นกล่องคลาส3อย่าง100ของสดรสชาติดีมีให้ชิมฟรีหน้าร้านด้วยและนี่ราชินีหมี่คลุกป้ายสีเหลืองนะมี3รสชาติให้เลือกแนะนำรสต้มยำเลยมีพริกป่นถั่วมะนาวให้ด้วยกากหมูก็กรุบกรอบเข้มข้นคลุกเข้ากันแล้วกินมันดีต่อใจเจ้าแม่ยำหอยนางรมร้านดังป้ายสีฟ้าก็มานะติดใจยำหอยนางรมที่สดสะอาดไม่เมือกไม่คาวกับ signature หอมเจียวจุกๆรอบนี้เอาเจ้าแม่กุ้งแช่น้ำปลามาเสริมทับด้วยบอกเลยว่าเด็ดไม่แพ้หอยนางรมติดกันมีห่อหมกทะเลย่างเจ้าสำราญห่อละ50 3ห่อแถม1นากุ้งนาปูเนี่ยแน่นๆเน้นๆเลยซอยนี้ยังมีอีกหลายร้านนะอย่างกล้วยปิ้งเฉยฉ่ำแฉะเชฟเบิร์ดหมูกรอบมียำเส้นเล็กหมูกรอบที่แม่อ้ำพัชราภาชอบกินด้วยเกี๊ยวต้มลูกใหญ่ๆไส้แน่นเนี่ยจากร้านโคตรเกี๊ยวนี่ก็เลิศ
ขนมต้มข้นมะพร้าวอ่อนนี่ก็ดีลูกใหญ่เต็มคำ
เดินไปต่อซอยข้างๆที่รับฝากรถตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นร้านค้าคนสุพรรณเลยนะทั้งไส้กรอกหมูทอดเจมินเนี่ยร้านประจำเลยมีชุด40 50กินตอนร้อนๆคู่กับผักดองเนี่ยอร่อยมากขนมครกไทยเดิมร้านเนี่ยก็มีหลายหน้าให้เลือกยาป๊อปคอร์นรสคาราเมลหวานๆหอมๆถุงละ 35 มีรสอื่นด้วยไปลองกัน แล้วก็ยังมีลูกชิ้นปลาเยาวราชของแม่นะที่เกี๊ยวปลาอร่อยมาก ไปที่ซอยข้างเวทีคอนเสิร์ตมีร้านสาวบางโพนั่นโก้จริงๆ กับเมนูโกโก้เข้มข้นพร้อมช็อกโกแลตขูดแก้วสีแดงๆแบบนี้เลยนัวมากเข้มมากแวะไปที่ซอยข้างหอชมวิวนะเจอพี่จุ๊บกับร้านวายร้ายชาไทยชาไทยหอมๆเข้มๆหวานน้อย3ขวดร้อยหรือจะใส่แก้วใส่ชีสเพิ่มได้หมดเลย ติดกันมีร้านครูซ่าหมูกรอบแซ่บเมนูน่ากินเพียบกล่องละ50และร้านโมจิผลไม้ปั้นสด Suphanburi เลือกใส่ไส้ได้หลายอย่างชิ้นใหญ่ไซส์โตชิ้นเนี้ย89และนี่แค่ส่วนหนึ่งนะทุกคนร้านมีอีกเยอะมากจริงๆทั้งร้านเล็กร้านใหญ่ร้านของใช้เสื้อผ้า gift shop เรียกว่ามาเดินได้ทุกวันนะกินได้ไม่ซ้ำร้านมาได้เลยที่งานทิ้งกระจาดศาลเจ้าพ่อหลักเมือง Suphanburi ตั้งแต่เที่ยงๆเป็นต้นไปเลยจ้า